รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้าทาย คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วมใจ คิดเพื่อประเทศไทย ทำเราทำด้วยใจ สหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับกับผมเจกรัตนตั้งตระกูลครับสำหรับในสัปดาห์นี้จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับหนึ่งในสหกรณ์ที่ได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประจำปีนี้ครับนั่นก็คือสหกรณ์นิคมห้างฉัตรจำกัดที่จังหวัดลำปางก่อนที่เราจะไปติดตามกันนะครับช่วงแรกนี้ไปดูเรื่องราวดีๆกันก่อนในช่วงของทั่วถิ่นแดนสหกรณ์ครับ
คุณผู้ชมคะตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาณสหกรณ์การเกษตรพิมายจำกัดเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และได้เห็นถึงกระบวนการดำเนินงานและบทบาทของสหกรณ์การเกษตรพิมายจำกัดที่มีความโดดเด่นด้านการดำเนินกิจกรรมร่วมกับสมาชิกสหกรณ์อย่างครบวงจรจึงได้สั่งการให้กรมส่งเสริมสหกรณ์นำแนวทางการดำเนินงานของสหกรณ์การเกษตรพิมายจำกัดเป็นต้นแบบของสหกรณ์อื่นๆในการส่งเสริมการเรียนรู้ภายใต้แนวคิดแหล่งเรียนรู้ถ่ายทอดต่อยอดยั่งยืนซึ่งสอดคล้องกับมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เห็นชอบในหลักการยุทธศาสตร์และแนวทางในการดำเนินงานตามข้อเสนอวาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์เพื่อให้ประชาชนในชาติรับรู้และเข้าใจการสหกรณ์รวมทั้งนำไปใช้ในวิถีชีวิตการดำเนินงานอย่างจริงจังและต่อเนื่องค่ะ ดังนั้นกรมส่งเสริมสหกรณ์จึงจัดทำโครงการพัฒนาสหกรณ์ให้เป็นศูนย์เรียนรู้การสหกรณ์ซึ่งได้ดำเนินการในสหกรณ์ภาคการเกษตรที่มีศักยภาพมีความเข้มแข็ง และมีความโดดเด่นด้านการบริหารจัดการ โดยนำวิธีการสหกรณ์มาใช้เป็นกรอบการดำเนินงานในพื้นที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อพัฒนาสหกรณ์เป้าหมาย ให้เป็นแหล่งเรียนรู้การสหกรณ์และศึกษาดูงานให้กับบุคลากรสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร นักเรียน เยาวชน ตลอดจนประชาชนทั่วไป ซึ่งขณะนี้ได้มีการคัดเลือกสหกรณ์การเกษตรที่มีศักยภาพและพร้อมสำหรับการเป็นสหกรณ์ต้นแบบแล้วจำนวน สองร้อยสิบ แห่งค่ะ ที่ผ่านมาได้มีการเตรียมความพร้อมของศูนย์เรียนรู้การสหกรณ์แต่ละจังหวัดนะคะ โดยมีการแต่งตั้งคณะทำงาน มีตัวแทนสหกรณ์และเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์เข้าร่วมประชุมหารือ ถึงแนวทางในการปรับปรุงพื้นที่ของสหกรณ์แต่ละแห่ง ให้ตรงกับรูปแบบศูนย์เรียนรู้การสหกรณ์ตามที่กรมส่งเสริมสหกรณ์กำหนดและว่าการขับเคลื่อนโครงการศูนย์เรียนรู้การสหกรณ์นั้น เป็นการปลูกฝังแนวคิดวิธีการสหกรณ์สู่การนำไปปรับใช้ในวิถีชีวิตอย่างจริงจังและต่อเนื่องนะคะ อีกทั้งยังเป็นการนำระบบสหกรณ์มาใช้เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนประเทศ ทั้งในด้านเศรษฐกิจและสังคม โดยเฉพาะการพัฒนาภาคการเกษตร สหกรณ์จะเป็นศูนย์กลางในการส่งเสริมอาชีพให้กับเกษตรกรที่เป็นสมาชิก ทั้งเรื่องการลดต้นทุนการผลิตการพัฒนากระบวนการผลิตสินค้าการเกษตรให้ได้มาตรฐาน การแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า และการจัดหาช่องทางการตลาดเข้ามารองรับ ซึ่งจะทำให้สหกรณ์นั้นเข้มแข็งขึ้น และคุณภาพชีวิตของสมาชิกสหกรณ์เองก็จะดีขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ
เฮ้ยจะได้ปุ๋ยแล้ว แต่กลิ่นอึวัวมันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเอ้าคุณผู้ชมมาแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่เห็นเอ๋วุ่นๆแบบนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่อะไรหรอกค่ะพอดีว่าวันนี้เนี่ยเอ๋ตั้งใจจะไปที่สหกรณ์นิคมห้างฉัตรจำกัดจังหวัดลำปางได้ยินว่าที่นี่เนี่ยนะคะเขามีโครงการเอาปุ๋ยไปแลกข้าวค่ะเลยอยากได้ข้าวจังเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้เลยตั้งใจทำปุ๋ยสุดๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะขอใส่อีกนิดนึง
คนอีกสักหน่อย เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปที่สหกรณ์กันเลยค่ะ
ส่วนของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำปางเราก็จะส่งเสริมสหกรณ์นะครับแล้วก็กลุ่มเกษตรกรโดยเฉพาะสหกรณ์เนี่ยเราจะเน้นที่ให้สหกรณ์เนี่ยปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับแล้วก็กฎหมายรวมทั้งคำสั่งคำแนะนำที่ทางนายทะเบียนได้ กำหนดมานะครับแล้วก็ให้สหกรณ์เนี่ยปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ของสหกรณ์อย่างแรกเลยนะครับก็คือการดำเนินงานของสหกรณ์เนี่ยเป็นการดำเนินงานถ้าจะพูดได้ว่าเป็นสหกรณ์ที่มีธรรมาภิบาลก็ได้นะครับแล้วก็ คณะกรรมการฝ่ายจัดการเนี่ยเป็นมีการดำเนินงานที่ มีประสิทธิภาพนะครับเป็นมืออาชีพนะฮะเป็นมืออาชีพเพราะว่าการดำเนินงานของสหกรณ์เนี่ยมีการวางแผนร่วมกันมีการพูดคุยกันโดยเฉพาะนโยบายของสหกรณ์เนี่ยเป็นการทำเพื่อสมาชิกนะครับการส่งเสริมอาชีพต่างๆเนี่ยทางสหกรณ์เนี่ยได้เอาสมาชิกเป็นศูนย์กลางเอาสมาชิกเป็นหลักเน้นให้สมาชิกเนี่ยมีรายได้นะครับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของสหกรณ์นิคมห้างฉัตรเนี่ยก็คือการให้บริการสมาชิกแบบครบวงจรนะครับตั้งแต่การให้สินเชื่อการดูแลในเรื่องของปัจจัยการผลิตต่างๆแล้วก็การรวบรวมผลผลิตนะครับแล้วก็มีการแปรรูปมีการพัฒนาสหกรณ์เพิ่มมูลค่าให้กับสมาชิกนะครับอย่างเช่นการนำมันมาแปรรูปเป็นแป้งนะครับ
โอ้ยเพื่อข้าวท่องไว้ว่าเพื่อข้าวฟรีเพื่อข้าวฟรีเราจะได้ข้าวเยอะ
สวัสดีค่ะ
ๆ
วันนี้น้องมาทำอะไรกันเหรอคะ
สวัสดีค่ะพอดีว่าวันนี้เนี่ยหนูตั้งใจจะเอาปุ๋ยมาแลกข้าวอะค่ะ นี่ไงคะเพียบเลย
อ๋อ
ทำเองเลยนะคะเนี่ย
คงจะเข้าใจกันผิดแล้วล่ะค่ะ
เอาแล้วตกลงโครงการปุ๋ยแลกข้าวเป็นยังไงคะไม่ใช่เอาปุ๋ยมาแลกอย่างนี้เหรอคะ
เชิญข้างในเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวพี่จะเป็นผู้อธิบายให้นะคะว่าโครงการปุ๋ยแลกข้าวนี่เป็นยังไงค่ะ
โอ้ ดีเหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไหลหนูจะหลุดแล้วค่ะพี่ผู้จัดการครั้งนั้นเราเข้าไปข้างในกันเลยได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เชิญวางไว้ก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ไปค่ะคุณผู้ชม ไปคุยกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในสหกรณ์แล้วค่ะคุณผู้ชมแต่เท่าที่เอ๋สังเกตดูเนี่ยนะคะก็ไม่เห็นมีสมาชิกสหกรณ์คนไหนเขาหอบปุ๋ยมาอย่างเอ๋เลยค่ะสงสัยเอ๋จะเข้าใจผิดไปเองนะคะเนี่ยเอ้าแล้วจริงๆแล้วโครงการขายปุ๋ยแลกข้าวเป็นยังไงล่ะคะพี่ทองใบคะ
โครงการขายปุ๋ยแลกข้าวนะคะ สมาชิกสหกรณ์เนี่ยค่ะ ต้องการปุ๋ยและสหกรณ์เราเองเนี่ยจัดหาปุ๋ยมาให้ แล้วโครงการนี้ปุ๋ยแลกข้าวต้องเอาข้าวมาชำระหนี้ค่าปุ๋ยด้วยค่ะ
ไม่ใช่การนำปุ๋ยจากทางสมาชิกมาให้สหกรณ์เพื่อแลกข้าวแต่เป็นการที่ทางสหกรณ์นั้นให้ปุ๋ยกับทางสมาชิก
ค่ะ ใช่ค่ะต้องค่ะ
อ้าวแล้วโครงการนี้เกิดขึ้นได้ยังไงอะคะ
เนื่องจากสมาชิกนะคะทำนาปลูกพืชไร่อะไรพวกนี้ขาดแคลนในเรื่องปุ๋ยจะต้องมาซื้อปุ๋ยเชื่อจากสหกรณ์อยากให้สหกรณ์นะคะขายปุ๋ยเชื่อให้เขา
อืม
โดยเขาไม่มีเงินทุนสหกรณ์เองก็ต้องเอามาเข้าที่ประชุมกรรมการถึงปัญหาสมาชิก
ค่ะ
คณะกรรมการก็พิจารณาว่าถ้าจะให้ปุ๋ยเชื่อกับสมาชิกสหกรณ์เนี่ยค่ะ เราจะต้องมาเขียนโครงการว่ายังไง จะต้องจัดทำหลักเกณฑ์รายละเอียดพิจารณาหลายๆอย่าง เพื่อสมาชิกจะได้เอาปุ๋ยไปตามที่ต้องการนะคะ
แต่ทราบมาว่าทางสหกรณ์เนี่ยมีโรงผลิตปุ๋ยเป็นของตัวเองแล้วจริงหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยค่ะ สหกรณ์เองเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งโรงปุ๋ยอินทรีย์นะคะ
อืม
ประจวบกับเกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยเคมีมานานแล้ว ซึ่งมีดินตายนะคะ จะต้องแนะนำให้สมาชิกเกษตรกรเนี่ยใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อปรับปรุงดินให้มีคุณภาพนะคะ
ค่ะ ทราบมาว่าทางสหกรณ์นั้นก็ดูแลสมาชิกตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลย การบริหารงานของสหกรณ์ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเป็นอย่างไรบ้างเหรอคะ
การบริหารงานต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยนะคะคือสมาชิกนะคะคือต้นน้ำที่สหกรณ์จะต้องไปส่งเสริมอาชีพ เช่นอาชีพทำนาอาชีพปลูกพืชมันสำปะหลังต่างๆนี่แหละค่ะตามที่สมาชิกต้องการ เสร็จแล้วกลางน้ำเนี่ยสหกรณ์เองเป็นจุดศูนย์รวมของพี่น้องสมาชิกมีลานตากมี เครื่องจักรกลการเกษตรอะไรพร้อมที่จะบริการสมาชิกหมดเป็นผู้รับซื้อคืนผลผลิตทั้งหมดนะคะแล้วสหกรณ์เองก็หาตลาดข้างนอกโดยใช้สหกรณ์เครือข่ายนะคะเป็นปลายน้ำที่เป็นตลาดรองรับของเราที่ชัดเจนนะคะคอยหาตลาดสมาชิกก็เกิดความมั่นใจว่าในเมื่อส่งเสริมสมาชิกปลูกแล้วกลางต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำก็อยู่ที่นี่หมดสมาชิกก็เลยเกิดความเชื่อมั่นและมั่นใจค่ะ ที่จะทำ
อืม
โครงการร่วมกับเราทุกโครงการที่เราทำค่ะ
นอกจากการส่งเสริมให้สมาชิกนั้นปลูกข้าวโดยการให้ปุ๋ยไปกับทางสมาชิกยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่ทางสหกรณ์ส่งเสริมให้สมาชิกได้ทำ
มีโครงการส่งเสริมปลูกมันสำปะหลังนี่แหละค่ะ ซึ่งสหกรณ์ส่งเสริมปลูกมันสำปะหลัง เห็นว่าพืชตัวนี้เป็นพืชที่เหมาะสมกับเกษตรกรในท้องที่เรา
ค่ะ
ซึ่งไม่มีพืชอื่นที่จะจะทำได้นอกจากมันสำปะหลังก็จะช่วยสร้างรายได้ให้กับสมาชิกสหกรณ์เราแล้วเกิดส่งเสริมแล้วสหกรณ์ก็รับคืนเพราะสหกรณ์เองมีลานตาก ก็อยู่เป็น กลางน้ำตรงนี้แล้วสหกรณ์เองก็แปรรูปมันเส้นนะคะ จำหน่ายให้ตลาดปลายทางเครือข่ายและสุดท้ายพี่น้องเกษตรกรที่
อืม
ปลูกมันแล้วยังมีอาชีพอื่นที่เสริมอีกก็คือเลี้ยงหมู
ค่ะ
ประหยัดต้นทุนได้ยังไงเพราะอย่างเจอปัญหาเรื่องภาวะตลาดตกต่ำเกษตรกรต้องแบกต้นทุนสูงก็ลดต้นทุนโดยการมาเอามันเส้นที่สหกรณ์นะสหกรณ์ก็แก้ไขปัญหาให้สมาชิกสหกรณ์โดยการเอามันเส้นไปบด บดเป็นแป้งมันแล้วให้เกษตรกรสมาชิกนะคะมาเอาแป้งมันบด ไปผสมอาหารใช้เองทำให้ลดต้นทุนให้แก่เกษตรกรสมาชิกก็พึงพอใจเกษตรกรก็พึงพอใจนะคะ
ดูแลสมาชิกตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลย แล้วทำอย่างไรคะถึงทำให้สมาชิกนั้นเชื่อมั่นในสหกรณ์เราต้องมีการบริหารงานอย่างไรที่ทำให้สมาชิกเขาไว้วางใจอะคะ
เรื่องความไว้วางใจเรื่องความเชื่อมั่นของสมาชิกนี่นะคะคือสหกรณ์เองก็จะบริหารจัดการงานตามแผนงานที่เราวางไว้ซึ่งแผนงานทั้งหมดที่เกิดจากการบริหารจัดการนี่ค่ะสหกรณ์เองเป็นผู้เขียนแผนจากความต้องการของสมาชิกแล้วเราก็ดำเนินการตามแผนงานที่เราทำไว้
อ
สมาชิกืก็ประสบความสำเร็จเขาก็เชื่อมั่นว่า
ม
สหกรณ์เนี่ยทำได้ทุกอย่างที่สมาชิกต้องการเขาก็เกิดความเชื่อมั่นศรัทธาแล้วผลประโยชน์ของสมาชิกเหรอคะสหกรณ์เป็นแหล่งหาเงินทุนให้เขาก็จะรับในรูปของเงินปันผลเฉลี่ยคืนนำสินค้ามาขายให้กับสหกรณ์ก็ได้รับเงินเฉลี่ยคืนเช่นข้าวเปลือกมันสำปะหลังทุกอย่างค่ะที่สมาชิกต้องการแล้วเขาก็ภูมิใจในศรัทธาในสหกรณ์เชื่อมั่นค่ะ
เอชักอยากจะรู้แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมว่าสมาชิกสหกรณ์นั้นเขามีความพึงพอใจแค่ไหนสำหรับโครงการต่างๆที่ทางสหกรณ์ตั้งใจทำให้พวกเขาค่ะเออว่าแต่พี่ทองใบคะพอจะมีบ้านสมาชิกคนไหนให้เอไปซอกแซกบ้างไหมอะคะ
เดี๋ยวพี่จะให้เลขานุการนะคะพาน้องไปที่บ้านสมาชิกได้เลยค่ะ
อุ๊ยดีจังเลยค่ะอยากจะไปเย่แล้วอะค่ะงั้นเอ๋ขอตัวไปเลยแล้วกันนะคะขอบพระคุณ
แต่แต่ถังปุ๋ยน้องเอ๋ไม่ต้องเอาไปนะคะเอาไว้ที่สหกรณ์นี่แหละค่ะ
อ้าว โอ้โหเสียดายอะค่ะอุตส่าห์ทำเองด้วยยังไงต้องขอขอบพระคุณพี่ทองใบมากเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ งั้นยังไงเอ๋รบกวนฝากปุ๋ยไว้ด้วยแล้วกันนะคะน่าจะเอาไปปลูกพืชได้ดีเชียวละค่ะหนูผสมเองเลยค่ะ
โครงการปุ๋ยแลกข้าวเป็นโครงการที่ดีมากค่ะเพราะว่าสมาชิกสหกรณ์ทุกคนเนี่ยจะมีแหล่งซื้อปุ๋ยที่ในราคาถูกนะคะกิจกรรมอื่นก็มีลานมันนะคะเพราะว่าพี่เป็นคนที่ทำสวนมันค่ะแล้วก็มีตลาดซื้อขายมันสดค่ะหัวมันสด แล้วสหกรณ์ก็นำมาแปรรูป เพื่อ สู่กระบวนการส่งผลผลิตให้แต่ละหน่วยงานที่เขาต้องการนะคะประโยชน์ตรงนี้นะคะได้ตลาดที่แน่นอนแล้วก็ผลผลิตที่เรา ซื้อเออสหกรณ์ซื้อไปเนี่ยเราได้ผลผลิตจากเงินปันผลค่ะเงินปันผลเงินเฉลี่ยคืนค่ะ สมมติว่าเราขายร้อยบาทเนี่ยสหกรณ์จะแบ่งคืนให้เราละร้อยละหนึ่งบาทมั่งห้าสิบตังค์บ้างแล้วแต่สหกรณ์เนี่ยเขามีกำไรค่ะค่ะมีความภาคภูมิใจค่ะว่าเรามีแหล่งเงินทุนที่แน่นอนแล้วก็มีตลาดรองรับ ผลผลิตที่เราทำค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งผลผลที่เราตอบแทนคืนคือเรา เรายังได้เงินคืนอีกค่ะค่ะมีความเชื่อมั่นค่ะว่าว่าสหกรณ์เนี่ยเป็นเป็นแหล่งที่ใกล้บ้านเราที่สุดแล้วก็ให้บริการเรามาตลอดค่ะ
ตอนนี้ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านของคุณลุงเจริญซึ่งเป็นสมาชิกสหกรณ์แล้วนะคะโดยการพามาของเลขานุการกรรมการสหกรณ์นั่นก็คือพี่จำนองนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาถามคุณลุงก่อนเลยค่ะเพราะว่าผู้จัดการสหกรณ์เขาบอกนะคะว่าคุณลุงเนี่ยเป็นคนที่เข้าร่วมทุกโครงการของสหกรณ์เลยจริงไหมคะ
ครับ เข้าร่วมทุกโครงการของสหกรณ์ครับ
อืมมีโครงการอะไรบ้างคะที่คุณลุงเข้าร่วมมาค่ะ
หนึ่งโครงการ ปุ๋ยแลกข้าวครับ แล้วก็ โครงการส่งเสริมปลูกมันสำปะหลัง
ค่ะ
แล้วก็โครงการเลี้ยงสุกรโครงการเลี้ยงโคเนื้อ
โอ้โหเข้ารวมทุกโครงการจริงด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณลุงจะเข้ามาในโครงการต่างๆแล้วก็เข้ามาเป็นสมาชิกของสหกรณ์เนี่ยชีวิตความเป็นอยู่ของคุณลุงเป็นอย่างไรบ้างเหรอคะ
ตอนแรกชีวิตความเป็นอยู่ของลุงก็กระท่อนกระแท่นแต่เรามีความขยันและก็เข้าเป็นสมาชิกของสหกรณ์เข้าร่วมโครงการ ของสหกรณ์ทุกโครงการแล้วก็สหกรณ์ก็ได้ช่วยเหลือ
ถ้าเกิดว่ามีโครงการดีๆเกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์แห่งไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าร่วมหรือว่าไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยเราเองก็ไม่ประสบความสำเร็จสหกรณ์ก็ไม่สามารถเดินหน้าไปได้ใช่ไหมคะคุณลุงทุกวันนี้ชีวิตที่เปลี่ยนไปของคุณลุงจากตอนแรกที่บอกว่ากระท่อนกระแท่นมากเลยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับตอนนี้ก็ความ เป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาครับเพราะว่าเรา ได้ทำทุกอย่างที่เราทำได้
คุณลุงคะแล้วอย่างโครงการขายปุ๋ยแลกข้าวซึ่งเป็นโครงการเด่นของทางสหกรณ์เลยพอคุณลุงเข้าร่วมโครงการนี้แล้วดียังไงบ้างคะ
ครับก็ดีตอนที่ลุง เงินทุนใกล้จะหมดลุงก็ไปเอาปุ๋ย
ค่ะ
ที่สหกรณ์มาพอเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วลุงก็ไปทดแทน สหกรณ์ที่ลุงเอาปุ๋ยมา
คือปกติเนี่ยเวลาเราจะซื้อปุ๋ยเราต้องใช้เงินแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเรายังไม่ต้องมีเงินเอาปุ๋ยมาก่อนตอบแทนด้วยผลผลิตข้าวให้กับทางสหกรณ์
ครับ ครับ ผลผลิตข้าว ครับ
มาที่พี่จำนองบ้างดีกว่าค่ะแต่ละโครงการฟังดูแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะแล้วทางสหกรณ์มีการบริหารงานอย่างไรอะคะถึงได้สร้างความพึงพอใจให้กับสมาชิกได้อะคะ
ค่ะสหกรณ์ของเราคือสหกรณ์นิคมห้างฉัตรนะคะหนึ่งเป็นแหล่งเงินทุนสำหรับสมาชิกค่ะสมาชิกที่ขาดเงินทุนมาทำการเกษตรหรือว่าทำไร่ทำสวนทำนาเนี่ยนะคะ ทางสหกรณ์ก็จะจัดเงินทุนให้ค่ะ แล้วก็ข้อที่สองสหกรณ์เรามีการจัดสินค้ามาจำหน่ายให้กับสมาชิกค่ะ สมาชิกเราสามารถไปเอาสินค้าจากสหกรณ์ได้เช่นเครื่องอุปโภคบริโภคหรือวัสดุอุปกรณ์ในการเกษตรค่ะสามารถไปเอาได้เลยค่ะ แล้วก็ เมื่อสมาชิกทำการซื้อขายกับสหกรณ์เราก็มีเงินเฉลี่ยคืนให้กับสมาชิกค่ะ ข้อที่สามทางสหกรณ์ก็จะมีการบริการเป็นตลาดกลางซื้อผลิตผลจากสมาชิกเช่นข้าวมันสำปะหลังนะคะ
มาที่คุณลุงกันบ้างดีกว่านะคะจากการที่ทางสหกรณ์เนี่ยดูแลสมาชิกสหกรณ์มาโดยตลอดเลยทุกวันนี้คุณลุงมีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับมีความพึงพอใจ มากครับเพราะว่าชีวิตความเป็นอยู่ ของ คุณลุงก็ดีขึ้นที่สหกรณ์ได้ช่วยเหลือโครงการนี้ครับ
เห็นคุณลุงมีความสุขเอกก็ดีใจจังเลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะที่สละเวลามาพูดคุยกับเอในรายการค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะหลักการความสำเร็จของสหกรณ์นั้นง่ายนิดเดียวค่ะเพียงแค่ทุกๆคนในสหกรณ์ทำงานให้กับสมาชิกด้วยใจมีใจที่จะช่วยในการแก้ปัญหาเหมือนกับว่าทุกคนเป็นครอบครัวของตัวเองแค่นี้ก็ทำให้สหกรณ์ประสบความสำเร็จแล้วล่ะค่ะ
ท่านผู้ชมครับสำหรับสหกรณ์นิคมห้างฉัตรจำกัดนะครับได้เล็งเห็นถึงความต้องการของสมาชิกเป็นหลักจึงได้มุ่งเน้นในการแก้ไขปัญหาให้เหมาะสมและมุ่งสร้างประโยชน์ให้เกิดกับสมาชิกให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับเรื่องราวกิจกรรมดีๆของชาวสหกรณ์ยังไม่จบนะครับไปตามต่อกันที่เรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ เปิดตัวกันไปแล้วนะคะ กับโครงการพัฒนาการผลิตข้าวหอมมะลิคุณภาพ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มสู่ตลาดอย่างยั่งยืน ซึ่งมีพิธีเปิดไปเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา โดยได้รับเกียรติจากพลอากาศเอกประจินจั่นตอง รองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติท่านที่สี่ และหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจ คณะรักษาความสงบแห่งชาติเป็นประธานในพิธีเปิด และมีนายโอภาสกลั่นบุตรอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ ณ โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ คุณผู้ชมคะ ตามที่ฝ่ายเศรษฐกิจคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ได้เล็งเห็นความสำคัญของการผลิตและการตลาดข้าวหอมมะลิไทย ซึ่งเป็นอาชีพหลักและเป็นแหล่งรายได้ของชาวนา จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาการผลิตข้าวหอมมะลิคุณภาพ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มสู่ตลาดอย่างยั่งยืนขึ้น เพื่อพัฒนาการผลิตข้าวหอมมะลิคุณภาพ ตลอดห่วงโซ่การผลิต โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งโครงการนี้มีการดำเนินการอย่างไร เราไปฟังจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์กันเลยค่ะ
ในโครงการเนี่ยจะมีประมาณ ห้าพัน รายนะครับ ก็ ห้าหมื่น ไร่ก็ตกตกเฉลี่ยรายละ สิบ ไร่ โครงการเราเนี่ยจะร่วมมือกับหลายกรม กรมพัฒนาที่ดิน กรมส่งเสริมการเกษตร กรมการข้าว สถาบันวิจัยเกษตร และกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงพาณิชย์ในเรื่องของอุตสาหกรรมและก็การค้าเนี่ยนะครับ สมาชิกเองเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องการลดต้นทุนการผลิต ในเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีก็จะเป็นเคมีเคมีอินทรีย์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเม็ดพันธุ์ก็จะลดลง เพราะว่าจะใช้หลักวิชาการที่ไม่ใช้เม็ดพันธุ์มากจนเกินไป ต้นทุนก็จะลดลงได้ เรื่องค่าแรงก็คงจะลดลงไป โดยเฉลี่ยเนี่ยไร่หนึ่งเนี่ยเราคิดว่าจะลดได้ประมาณเกือบเกือบ หนึ่งพันสองร้อย บาท สรุปแล้วต่อไร่เนี่ยในแต่ละปีเนี่ยสมาชิกจะมีมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ สองพันสี่ร้อย บาท ต่อต่อไร่นะครับในแต่ละครั้งที่ปลูกเป็นภารกิจอยู่แล้วที่กรมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเจ้าภาพหลักโดยกระทรวงเกษตรมอบให้กรมเป็นคนดูแลเรื่องนี้เพราะฉะนั้นการเตรียมคนนี้เรามีความพร้อมก็คงจะเป็นเรื่องของการดำเนินการในพื้นที่ซึ่งจะต้องประสานกับกรมพัฒนาที่ดินกรมส่งเสริมการเกษตรและกรมการข้าวในเรื่องของเม็ดพันธุ์วันนี้ในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์และขบวนการสหกรณ์ทั้ง ยี่สิบหก สหกรณ์และก็เจ็ดจังหวัดเนี่ยเรามีความพร้อมแล้วแล้วก็สมาชิกก็ก็ได้ให้ความรู้กับสมาชิกในเรื่องการดำเนินการในเรื่องนี้มาโดยตลอดโดยเฉพาะวันนี้ก็มีการสัมมนาใหญ่ครั้งหนึ่งโดยมีนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยเฉพาะมาให้ความรู้กับพี่น้องสมาชิกสหกรณ์แล้วก็ทั้งคณะกรรมการและก็ฝ่ายจัดการสหกรณ์ในการบริหารจัดการข้าวหอมมะลิให้มีคุณภาพแล้วก็สู่การตลาดที่มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ
คุณผู้ชมคะ ถ้าหากเรามีการพัฒนาการผลิตข้าวหอมมะลิคุณภาพที่ความหอม มีการรักษาความหอมให้ยาวนานจากแปลงนาถึงผู้บริโภค ก็จะทำให้ชาวนาขายข้าวเปลือกได้ในราคาที่สูงขึ้น และทำให้พี่น้องเกษตรกรมีความยั่งยืนของอาชีพ อีกทั้งข้าวหอมมะลิไทยก็จะยังคงเป็นเอกลักษณ์ของความหอม ขาวและนุ่มในตลาดโลก ที่จะแข่งขันได้อย่างยั่งยืนต่อไปนั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาของเรื่องเล่าชาวสหกรณ์แล้วนะคะ สัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับแต่เดิมพื้นที่ในเขตสหกรณ์นิคมห้างฉัตรจำกัดนะครับเป็นดินที่ขาดความอุดมสมบูรณ์ครับทำให้ยากต่อการทำการเกษตรแต่ด้วยแนวคิดของทางสหกรณ์นะครับที่อยากจะให้คุณภาพชีวิตของสมาชิกดีขึ้นจึงมีการประสานไปยังหน่วยงานต่างๆให้เข้ามาช่วยเหลือและดูแลแก้ไขปัญหามีการทดลองปลูกพืชจนกระทั่งได้ผลดีโดยอาศัยความร่วมมือโดยฟังความเห็นความต้องการของสมาชิกเป็นหลักนะครับแล้วก็นำไปสู่โครงการต่างๆมากมายยกตัวอย่างเช่นโครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์และการแปรรูปอาหารสัตว์ครับซึ่งการรวมกลุ่มที่เข้มแข็งโดยยึดความต้องการของสมาชิกเป็นหลักนี่เองนะครับที่เป็นเหตุผลทำให้สหกรณ์แห่งนี้ได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไปได้ครับมาถึงช่วงท้ายแบบนี้นะครับคงจะต้องมาอ่านจดหมายและไปรษณียบัตรจากท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่งกันเข้ามานะครับวันนี้คัดเลือกมาสองฉบับที่จะมอบเสื้อสวยๆส่งไปให้ถึงบ้านนะครับท่านแรกครับมาจากอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีคุณสมบูรณ์คลังเจริญรัตน์นะครับเขียนมาบอกว่าติดตามรับชมรายการของเราเป็นประจำเหมือนกับกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นการทำงานร่วมกันของสหกรณ์มีการพัฒนาด้านการส่งเสริมอาชีพการตลาดการลงทุนการออมเงินให้กับสมาชิกขอบคุณทีมงานทุกท่านและช่อง สิบเอ็ด ที่ให้ความรู้กับผู้ชมนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับมาจากจตุจักรกรุงเทพนี่เองคุณสรวิทย์ปทุมทองเขียนมาบอกว่าติดตามรับชมรายการของเรามาโดยตลอดเห็นว่าเป็นรายการที่ดีให้ความรู้หลายด้านเกี่ยวกับการทำการเกษตรและสหกรณ์นะครับก็ขอให้รายการของเราอยู่คู่กับประชาชนตลอดไปขอบคุณจดหมายและไปรษณียบัตรทุกๆฉบับที่ส่งกันเข้ามานะครับส่วนทั้งสองท่านนี้จะได้รับเสื้อสวยๆเป็นที่ระลึกจากทางรายการไปนะครับท่านอื่นๆอยากจะมีส่วนร่วมแบบนี้บ้างนะครับก็เขียนกันเข้ามาได้เลยตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอครับ ส่วนสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ารายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาผมเจกรัตนะตั้งตระกูลและทีมงานสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ